สวัสดีครับผมแม่พี่น้องปองป่ายและ FC ครัวลำเพลินสุขุมสุขนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องอ่าเป็นสุภาพครัวลำเพลินนะพี่น้องเด้อวันนี้ครับแม่สุภาพก็ได้ให้ลูกตู้ครับ เอาของมาส่งเตรียมการครับคุณแม่สิออกมาขายของแล้วครับนะครับนี่ตอนนี้ก็มีถังสามถังครับเดี๋ยวน้ำกับน้ำแข็งเดี๋ยวสิสร้างฟ้าใสครับ ตอนนี้ลูกตู้ก็อยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่งก็ตั้งเวทีใหม่นะครับพี่น้องครับนี่เวทีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกชั้นครับพี่น้องครับ ตอนนี้คุณนายแม่ก็ให้ลุงตู่อ่าถ่ายคลิปให้เก็บบรรยากาศโดยรอบๆครับ กับทีมงานนี่นะครับ ตามมาเบิ้งครับพี่น้องโอ้เวทีอลังการงานสร้างปีนี้ครับเวทีใหม่อีกแล้วครับนี่มีแนวยกอีกให้ตัวนี้ความบอกครับนี่ป้าอลังการงานสร้างครับครับในการขนย้ายของงานธรรมดาครับ ตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่ก็กำลังพาลูกๆ มาออดิชั่นอยู่ครับนะครับมันนี้เพิ่นสิมีการอ่า
แล้วแล้ว
ปฐมนิเทศบ่ครับ
นะ
สวัสดีครับคุณนายแม่ครับ
หรือจะให้หรือจะให้ลุงตู่ไปเอาอ่ะ
อืม
ให้ลุงตู่เอากับเอาคือเก่าหั่นละน้ำสียางละแพ็คก่อน
ผมกำลังสั่งของอยู่
น้ำเขียวน้ำแดง
อ่า
น้ำ
อืมนะตามมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม อันนี้คือเวทีของวงไหนครับเนี่ย
วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
คือวงที่สองกันบอก
ครับผม ผมอยู่ตรงวงที่สองครับ
อ๋อ วงแรก วงแรกเพิ่นไปตั้งอยู่ไสบัดนี้
บ่รู้ครับ แต่
อันนี้ อันนี้คือวงออดิชั่น
ครับผม
ออดิชั่นวงสองบ่เนี่ย
บ่ครับผม ผมบ่ได้ออดิชันศิลปินครับ ผมมาเป็นแดนเซอร์ มาเต้นครับ
อ๋อ
ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อครับ
วงไหนวงไหนเนี่ย
วงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับเข้มข้นนนตภพเด้อครับ
โชว์เนาะ
ฝากเนื้อฝากตัวแหน่เด้อครับ
อ๋อ อันนี้คือสิเป็นทีมงานของอัน อ่าอิหยังเกาะสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับผม
ทั้งเบิดช่วงนี้นะ
ครับ
อืมนำทีมงานโดย ผู้ใดว่าหน้าตาคุ้นๆนี่ฮะแอดดี้บ่โอ้แอดดี้
เฮีย
<laughs> อันนี้เพิ่งมาน้องอะไรนะ
น้องเข้มข้นครับ
น้องเข้มข้นครับ โอ้จวดจวดเอ้าตามมาครับพี่น้องครับบรรยากาศโดยรอบๆโอ้เวทีเป็นแต่ของใหม่มากครับเพราะมันได้เวทีลำเพลินโชว์สองครับพี่น้องครับเนี่ยเนี่ยแป้นพื้นไม้นี่ไม้เบิดครับทาสีอย่างดี โอ้แม่ปูใหญ่ครับนี่สวัสดีครับคุณแม่เอ
ว่าไงคะ
ถ่ายคลิปเป็นคุณแม่สุภาพครับอืมจุดเชือกครับพี่น้องเฮ้อโอ้จุดกองสั้นมั่นไว้ครับพี่น้องครับเนี่ยพร้อมแล้วครับ โอ้ทางที่กำลังกินข้าวกินน้ำอยู่ทางที่ทีมงานแดนเซอร์บ่นี่นะหรือทีมงานอิหยังนี่แดนเซอร์หรืออิหยังนี่นะ
ฮะ ยังบ่รู้เลยว่าสิเป็นแดนเซอร์หรือสิเป็นหยัง
ฤดูกาลนี้เป็นหยังฤดูกาลนี้
แล้วแต่เพิ่นสิปรารถนา
บ่โอ้ได้คัดคนออกหลายบ่
บ่ทราบนำเพิ่นนะครับ
บ่
อันนี้บ่ทราบนำเพิ่นนะเพราะว่า
อืม
อันนี้มันเป็นวงสอง
เขาอิหยังนี่เขาแรกหรือเขาเที่ยง
เขาแรงแบบ
บ่
ต่อยังยัง
อืม
แรงหมู่บ้านนี่หากินตอนนี้
ลืมลืมซื้อว่าซื้อมาจากไหนกูนะ
หือชื่อน้องเมย์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ ชื่อจริงชื่อเมย์ลุ่มมาก
ฮะ มีอะไรก็
ซอกุ้งค่ะซอกุ้งระเพิดออฟฟิเชียลนะคะ
อ่าสอกุ้งสอกุ้ง
ฟ้าไปตามโค้ดมากินนะ
ยัง ยังอ้วนเล่าสมบูรณ์ที่เก่าอยู่ซอกุ้งครับเออจวดอันซอกุ้งส่วนมากทีมงานที่มามื้อ
บ่มีจอยครับ
มึงบอกแม่กุ้งบอกอะ
นี้คือเป็นวงสองเบิดบ่นี่
เป็นวงสองครับวงสอง
วงแรกคือยังไม่ได้เข้ามา
วงแรกเข้าวันที่ยี่สิบห้าครับ
ไปซ้ำโคกให้แล้วนะ
อ๋อตอนนี้จะคือเป้าหมายทำอะไรเป้าหมายวันนี้
โคก
ก็วันนี้ก็จะมีไหวเวทีไหวเวทีกับพร้อมซ้อมเลยตกเย็นกับซิมีโปรมิเทศสัมมนา
อืม
เขียวเลย
ของเฮียหน่อยครับ แต่อันนี้ของหัวหน้าสัมมนา
เขียวเบิร์ดแล้วบ่
วงนี้ใครเป็นคนนำทีมนี่เฮียหน่อยป่ะ
ไปแล้ว
แล้วเป้าเบิดเลย
เฮียหน่อยครับผม
โอ้
ก็เป็นเฮียหน่อยกับบอสโจเป็นผู้บริหาร
อ่า
สูงสุดโดยตรง
แต่ว่าวัดโจไปไหม
ไปไหม ไม่น่าจะ
แต่ว่าจะไปกับวงแรกเนาะ
ครับผมไปก็คืออาจจะ
อ่า
งานใกล้กัน
ไปดู
ไปดู
อาจจะไปดูได้แล้วแต่ว่างานใกล้กัน อาจจะไปแจมได้
โอ้ นึกว่าคนไหนคนหน้าเคียงวะนี่ พอใส่พอจอยยังอยู่คือเก่าอยู่บ่
ดูครับดู
เออยังปีนคือเก่าอยู่บ่กินกาแฟมื้อละกระป๋องบ่
อยู่ อยู่บ่หรือว่าเขาให้อยู่บ่หามแล้วก่อนเพราะว่าวงสองวงหนึ่งเขาได้ประกาศได้แล้วนี้
เออ
ตอนนี้เขาประกาศวงสองอยู่
โอ้เอาเอาเอา
ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นทั้งหมดนะครับผมห้าสิบห้าสิบหมดทุกคน
แสดงว่านี่ไม่หมดครับนี่
ไม่เบิร์ดครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับวงทั้งคนทั้งของเนาะ
ทั้งคนทั้งของครับ
ทั้งชุดอลังการงานสร้างนำทีมงานโดย
อลังการไหมไม่ครับ
เฮียหน่อยผู้บริหารกะ
ไม่รู้เหมือนกัน
บอสโจเก่าครับ <laughs> เจ๊กุ้งเนี่ยจะไปวงไหน
อันผมยังบ่ทราบเลยเพิ่นสิเอาบ่หะนะ
อ่าบ่อืม
เพราะว่าตอนนี้ยังบ่มีผลประกาศออกมา
อ่า
หาผลประกาศออกมาสก่อน
บ่
จังสิรู้ว่าไปไส
อืมเอาเอา
จานเจียวได้จานเจียว
ป้าจักปีละสามสิบปีไม่ได้เข้ามาแล้วครับเนี่ยสามสิบปีไม่ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงหลายครับครับนี่
เริ่มเนี่ย บ่หลายมันจูซ้ำ
โอ้เอาเจ๊กุ้งอยู่ไสเนี่ยพักอยู่ไสนี่
ฮะ
พักอยู่ไสมีหมองอยู่บ่นี่
รถจานเจียวไหม
ผมบ่
อ่า
อาสมรถเหลืองครับ
เออ
อยู่เคยอยู่นอกอยู่ไหนก็อยู่เลยคือเก่า
เอา เซเอาถามแม่อันอันนี้คือหยังนี่หมองนี่คือหยังหมองนี่เอานี่
อันไหน
นี่นี่หมองนี่
อันนี้เป็นห้องพระครับผมอันนี้ห้องพระห้องไหว้พระที่สร้างใหม่สร้างใหม่เป็น้ตึกพระ
ห้องไหว้พระโอ ห้องไหว้พระอ่า
ตึกไหว้พระแล้วก็จะเป็นตึกด้านหน้าเป็นตึกสัมมนากับตึกออดิชั่นด้านหน้าโน่น
อ่า
แล้วก็ต่อไปฝั่งฝั่งซ้ายมือครับผมซ้ายมือจะเป็นสามเหลี่ยมสองตอนนี้จะเป็นสตูดิโอครับ
ฝั่งนี้ สตูดิโอ
ห้องซ้อมนักดนตรีกับสตูดิโอครับผมด้านข้างขยับ้มาจะเป็นห้องพักแดนเซอร์
โอ อ่า
ตอนนี้จะตอนนี้ให้วงสองเข้าไปอยู่ก่อน เพราะว่าหลังจากเสร็จจากหมู่เก้าจะให้เซตนี้ย้ายไปอยู่ที่โน่น
อ่า หมู่เก้ากำลังทำอยู่
ใช่ครับผมของวงสองตอนนี้ก็จะให้วงหนึ่งเข้ามาอยู่ ขยับเข้ามาอีกด้านหลังจะเป็นของนักดนตรี
อืม โอ
แล้วก็จะอ้อมกลับไปจะเป็นห้องเย็บชุด
้ อืม
เย็บชุดหนึ่งเย็บชุดสองแล้วก็จะเป็นห้องครัวอยู่ด้านหลัง
อ่าๆๆ
ขยับมาฝั่งนี้จะเป็นของครูฝึกแล้วก็เป็นของแดนเซอร์
อา เออ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นทั่วไปครับผม
อืม ทีมงานคอนวอยเด้อ
ทีมงานคอนวอยจะเอาไว้เป็นหมู่เก้าครับ จะเอาเด็กออกมาทั้งหมดให้เข้าไปอยู่หมู่เก้าครั้งแรกที่เป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือที่นู่นจะให้ที่คอนวอยเขาเข้าไปอยู่ที่นู่นแทน
อ๋อ เออ
ก็จะ modify ใหม่นั่นแหละครับผมจะรออยู่
ตา รู้ทุกเรื่องทุกรสครับพี่น้องเนี่ย
บอ
จัดเต็มโดยเจ๊กุ้ง
เพิ่นไอ้เพิ่นก็บอกกับบ้านจังซี่ล่ะ
รายการรายการครับโอ้ยมาสัมภาษณ์ถือคนแล้วครับ
นะครับผม
อ่าขอบคุณเจ๊กุ้งมาแล้วครับเจ๊งด้วยครับผมอ่าตามมาครับพี่น้องโอ้ข้านข้านหรือข้านไม้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้จะเป็นอ่าของทีมงานวงสองครับพี่น้องครับ วงแรกจะไม่ได้เข้ามาตอนนี้จะเป็นการประถมนิเทศวงแรกก่อนครับอ่าวงสองก่อนครับเนี่ยอื้อหืออลังการงานสร้างครับครับพี่น้องข้านเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดอืมอ๋ออาณาจักรกว้างขวางแล้วตอนครับงาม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 เอาเดี๋ยวมาตามหาเบิ้งคุณแม่ก่อนสิเฮ็ดหยังอยู่สิให้ไปซื้อของบ่หรือสิให้เขามาส่งครับ
เอ้า
อ้าวน้องก๊อบแก๊บก็มานี่เหรอ
ขอแสดงว่าสวัสดีครับ
บ่มาออดิชั่นออดิชั่นหรืออะไร หรือว่ามา
น่าจะมื้ออื่นเขาให้ออดิชั่นครับ แต่ว่ามื้อนี้เขานัดเข้าบ้านพักก่อนมาเอาเสื้อก็เลยมาก่อนครับ
บ่ เต้นด้วยไหมเนี่ย
เต้นเต้นครับ
มีใครมาบ้างเนี่ย
มาผู้เดียวเลยเหรอครับพ่อ
น้องลูกไก่ไม่มีใครมาด้วยเหรอ
ไม่มีครับน้องน้ำตาลก็ไปเรียน้ลำซิ่ง
โอ ฮะ
น้องน้ำตาลไปเรียนลำซิ่งแล้วครับมามากับผู้เดียวเลยล่ะ
ไปเรียนลำซิ่งแล้วโอ้ยคิดถึงน้องก๊อฟแล้วบัดนี้ไม่เห็นน้องก๊อฟแล้วบัดนี้ครับผม
อันนี้พ่อไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปครับ
ถ่ายคลิปให้คุณแม่ให้คุณแม่สุภาพอืมอ่า เยอะไหมทีนี้
อันไหนครับพ่อแดนบ่ครับ
ทีมงานเยอะไหม แดนเซอร์
ยังมาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบ
ยังมาไม่ครบครับก็เยอะอยู่ครับ
อืมใครเป็นตัวเก่งตัวตัวเด่นอยู่นี่ เป็นนางเอกไหม
เรียกว่าน่าจะนางเอกก็น่าจะพี่ก้อยชลินีครับ
อ๋อ
พระเอกน่าจะพี่ฮอตดี้
เออ
ตัวหลัก
ฮอตดี้นี่คือมาจากวงไหน
อะไรครับ
แต่ว่าคุ้นๆนี่พี่ฮอตดี้มาจากวงไหน
แต่ก่อนพี่แกเคยอยู่วีรพงศ์พี่ฮอต
วงใหญ่ไงพ่อพี่
อ๋อ
ดี้แกออกจากวีรพงศ์แกก็มาอยู่ระเบียบ
เออ
ออกจากระเบียบแกก็มาอยู่นี่
เออ คือคือคือเอาสู้ๆสู้ๆเป็นกำลังใจให้น้องก๊อฟครับผมสุดจวดครับครับผมนะโอ้จวดคักจวดแน่
ครับ
<laughs> ตอนนี้ลงตู้กำลังเฮ็ดงานวิธีอยู่เลยครับตอนนี้ครับ อยู่ฟังทางพุ่นแต่แม่สุภาพโทรให้มาสั่งของ
บ่ค่ะ
อืม
โอ้ สุดยอด นี่
ใครนะสวัสดีครับ
น้องบอมกับแบมได้รางวัล
อะไรนะครับ
สวัสดีค่ะ
ดีเด่นไม่ขาดไม่ลามาประจำไม่ไปไหนคะนะ
คืออะไรครับรางวัลที่เด่นคืออะไร
ไม่ขาดไม่ลาไง
นั่นแหละคืออะไรครับ
มาประจำ
รางวัลคืออะไร
คืออะไรเขาให้
เป็นรางวัลที่พ่อเพิ่นให้ค่ะ มันจะมีรางวัลหมอลำดีเด่น แล้วก็รางวัลไม่ขาดไม่ลา แล้วก็
อืม
รางวัลแดนเซอร์นำค่ะ
ค่ะ
แดนเซอร์ดีเด่น
แดนซื่อดีเด่นโอ้ได้หลายตำแหน่งตัวนี้แม่
บ่แม่นค่ะ บ่แม่น คนละคน
อืม
อัน
มันมีหลายรางวัลแหมค่ะหนูก็ได้
อันนี้น้องอะไรครับเนี่ย
น้องบอมน้องแบม
น้องบอมแบม
มาจากศรีสะเกษ
ค่ะคุณแม่แต่มัน้บ่ได้อยู่ในรูปแบบมาลัยแล้วเดะค่ะ
โอ แฝดบ่เลยครับแฝดไหมนี่
หนูแกะไว้
อีหยังอีหยังอ่ะ อิหยังอีกบัด
หน้าตาเหมือนกันเลย
ติปคุณแม่ปิดวงกันเลยค่ะ ที่หนูสัญญากับคุณแม่ไว้
ฟ้าคือหวานเลยคุณแม่
บาดมาแล้วให้ติปพร้อมเลยตัวนี้ทั้งน้องบอมน้องแบม
โอ้คือดีเลย เออ
มื้อนั้นเพิ่นว่าอยู่ดอกว่าคุณคุณแม่คุณย่าเดี๋ยวสิมีอ่าน้ำใจมาให้เด้อพะนะคุณแม่ก็เลยเมียก่อนเพราะว่ามาแล้วให้หมู่โตม่วนๆไปก็เลยเมื่อพักผ่อนเลยบ่ได้อยู่
หนูคือบ่เห็นฮอดคุณแม่
เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้สักนี้ก่อนนะครับเด้อเบิ่งเริ่มแล้ว
มาก็ไปกินข้าวไปกินข้าวน้องบอมน้องแบมอันนี้แบม
ให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับ
หนูออกมาช้า
อันนี้แบม อันนี้บอม
ร่ำรวยตลอดปีโชคดีแล้วต้องมีตลอดไปครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์
เพราะว่าเพิ่น แม่ ครูเพิ่นใช้ให้หนูเฮ็ดมาลัยให้พี่คอนวอยแหมค่ะ
ให้ช่องครัวลำเพลิน
หนูก็เลยบ่ได้ออกมาง่าย
เพราะเป็นกำลังใจในการรับคลิปต่อไปคือเก่าครับพี่น้องครับ
นั่นล่ะก็เลยบ่เป็นหยังก็เลยว่า เออ
จวดๆครับสวัสดีครับผม
อยู่ อยู่ไป ก็เด็กน้อย.